K News ขวัญตาเสิร์ฟข่าวได้ผมจติศักดิ์ ประจำวันพฤหัสบดีที่สี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านครับจากกรณีที่ นายอนุทินชาญวีรกุลรัฐบาลนี้ ได้มีการแถลงข่าวช่วงเช้าของเมื่อวานที่ผ่านมา กรณีที่บอกว่าปปงได้ทำการยึดทรัพย์ บุคคลที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มสแกมเมอร์หรือ กลุ่มก๊วนของนายเบนสมิธ ที่พยายามจะ ยกรูปภาพรูปหนึ่งขึ้นมาโดยในเฟรมนั้นมีดอกเตอร์ทักษิณชินวัตร สิ่งเหล่านี้บอกว่าปปงได้ยึดอายัดประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาท พยายามจะทำให้สังคมนั้นเข้าใจและก็คิดไปในทางที่ว่าดอกเตอร์ทักษิณชินวัตร จะมีส่วนร่วมกับบุคคลกลุ่มนี้เป็นธรรมดาว่าเมื่อใกล้ถึงคราวเลือกตั้ง มันจะมีปรากฏการณ์เหล่านี้ที่เรียกว่า โจมตีใส่ร้ายฝ่ายการเมืองตรงกันข้าม ท่านครับ ภาพที่เราเห็นช่วงเช้า มันก็ เป็นภาพที่เราเคยเห็นมาแล้วที่ผ่านมา แต่ทว่ายังไม่ทันข้ามคืน ช่วงเย็นปรากฏว่ามีภาพหลุดออกมาว่อนโซเชียล นี้ยิ่งเป็นภาพที่ชัดเจนและมีเรียกว่าหลายเหตุการณ์ หลายสถานที่ มันเป็นการชี้ชัดเบื้องต้น อย่างไรก็ตามในการที่จะไปตัดสิน ว่ากลุ่ม ที่เป็นการถ่ายรูปกับดอกเตอร์ทักษิณหรือว่ากลุ่มที่ถ่ายรูปกับนายอนุทิน จะเชื่อมโยงการกระทำผิดต่อกันหรือไม่เราไม่ได้ไปยืนยันตรงนั้นแต่มันแยกแยะได้ว่า ภาพที่ก่อนหน้านั้นพยายามเอามาโจมตีเชื่อมโยงกับ ดอกเตอร์ทักษิณคือถ่ายรูปคู่ในเฟรมกับเบนสมิธที่เป็นร้านอาหาร เขาบอกว่าเป็นร้านที่มีคนถ่ายภาพไว้จากการพบกันในที่สาธารณะ ซึ่งภายหลังมีการเปิดเผยจากร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าว่าเป็นที่ เกสรพาซ่า ท่านครับตรงนี้ นักการเมืองกูรูต่างๆหลายฝักหลายฝ่าย ก็มีการ วิพากษ์วิจารณ์ทำนองที่ว่าอาจจะเป็นการโดนหลอกสำหรับดอกเตอร์ทักษิณชินวัตร ที่มีคนต้องการที่จะ ให้พานายเบนสมิธนี้มาแนะนำตัวทำความรู้จักอะไรก็ว่ากันไปครับ แต่พวกเราก็พอจะรู้ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาความจริงปรากฏบุคคลใกล้ตัวดอกเตอร์ทักษิณต่างเป็น คนที่เรียกว่าเป็นลักษณะของไส้ศึก การกระทำการต่างๆเป็นแผน เป็นการจัดฉากพยายามจะให้มีภาพเหล่านี้เกิดขึ้นใช่ไหมครับ แต่ถ้าว่าเมื่อเปรียบเทียบกับภาพซึ่ง เป็นภาพของนายอนุทินและก็ไม่ว่าจะเป็นนายเอกนิติหรือใครก็ตามที่เป็นบุคคลสำคัญรวมไปถึง ลูกชายของบิ๊กแดงใช่ไหมครับที่อยู่ในเฟรมภาพ ลูกชายของพลเอก อภิรัชต์คงสมพงษ์อดีตผบ.ทบ.
เขาบอกว่าภาพที่ปรากฏกับดร.ทักษิณนั้น ถ้าการจะไปทำอะไร แบบลับลมคมในคงจะไม่ไปพบในที่สาธารณะแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าว่าเมื่อเป็นภาพหลุดของนายอนุทินเป็นการพบกันในที่ละโหฐานหรือว่าเป็นที่ส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นในโรงแรมที่เป็นการเลี้ยงสังสรรค์เฉพาะกลุ่มหรือต่างประเทศอย่างประเทศสิงคโปร์เป็นต้น ตรงนี้มันก็ทำให้เห็นได้ แยกมาว่าสองภาพนี้สองสถานการณ์นี้ไม่ได้บอกหรอกครับ ว่าทักษิณหรืออนุทินทำผิด อย่างไรก็ตามนักกูรูทางการเมืองเขาบอกแบบต้นๆเบื้องต้นเลยก็คือมันบอกถึงความแตกต่างในความคิดในความสัมพันธ์ ว่าระดับความสัมพันธ์ในการพบแบบไหนที่มันแนบแน่นกว่าสนิทชิดเชื้อสนิทสนมมากกว่าที่จะทำอะไรลับลมคมในกันมากกว่านั้น ทางด้านของนายเอกนิติมีการออกมาแก้ต่าง พูดถึง การที่มีการเผยแพร่ภาพดังกล่าวให้เกิดขึ้นแล้ว มีการ เป็นข้อสงสัยของสังคมโดยเฉพาะนักข่าวก็ไปถาม นายเอกนิติบอกว่าเป็นเหตุการณ์ตั้งนานแล้วผมเป็นอาจารย์ในหลักสูตรผู้บริหารระดับสูง เขาบอกว่าเขาไปถ่ายภาพไปฉลองกันในฐานะเป็นอาจารย์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติภายในงานได้เจอกันกับคนจำนวนมากและนายเบนสมิธก็ได้เข้ามาพูดคุยแลกนามบัตรซึ่งกันและกันจากนั้นก็ไม่ได้มีการพูดคุยหรือคบหาสมาคมกันอีกก็ว่ากันไปครับ แต่ว่าถ้าจะให้พวกเราคิด มันก็ไปสอดคล้องตั้งแต่มีการจัดสรรบุคคลมาดำรงตำแหน่ง ในรัฐบาลนี้รวมถึงคนที่สนับสนุนรัฐบาลนี้ให้เข้ามาเป็น ผู้นำบริหารประเทศได้จนปัจจุบันเราเห็นแล้ว มันชัดแบบนั้นในความคิดของเราว่ามีแต่ของดีๆทั้งนั้นใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง มันก็เลยผมจึงตั้งชื่อว่า อนุทินนี้เป็นรัฐบาลบาป ทำสิ่งต่างๆกะว่าจะให้มันเป็นการเกิดภาพที่ ใส่ร้ายป้ายสีพรรคเพื่อไทยเอาตรงๆอย่างนี้ครับท่านดร.ทักษิณชินวัตรก็ว่ากันไป ยังไม่ถึงข้ามวันข้ามคืนที่เราพูดกันเมื่อสักครู่นี้มันปรากฏแบบนี้ ผมเชื่อนะครับว่าสิ่งเหล่านี้มันน่าจะถูกเปิดเผยมาจากทางพรรคเพื่อไทยนั่นแหละ อย่างที่เรารู้ว่าพรรคเพื่อไทยเขาก็มีอะไรเยอะแยะอยู่แล้ว เขาไม่อยากที่จะเอามาเผยแพร่ในการที่ จะไปใช้ การโจมตีทางการเมือง เขาไม่อยากนำมาใช้สิ่งเหล่านี้ เมื่อกระทำไปแล้วมันจะเกิดผลเสียทางด้านกฎหมายแต่ถ้าว่าเมื่อมีการพยายามกระทำสิ่งนี้จากกลุ่มรัฐบาลก่อน เขาก็ต้องกระทำ มันไม่ได้แปลกอะไรหรอกครับ ตรงนี้เราถึงได้รู้ถึงความชัดเจนว่า มันปรากฏให้เราได้เห็นพยายามจะเชื่อมโยงไปถึงขนาดที่ว่า ความดีความชอบและสิ่งที่จะเอามาหักล้าง กับการที่จะให้คนเข้าใจว่าตัวเองสนิท พยายามจะบอกว่าตัวเองนั้นขณะ อยู่ในพรรคร่วมรัฐบาลโดยการนำของนายกอิงแพทองธารชินวัตร ถูกสกัดถูกถอด ถูกบีบทุกทางให้ออกจากกระทรวงมหาดไทย ก็เพราะว่าตนเองนั้นไม่ได้ออกสัญชาติหรือให้สิทธิอะไรพิเศษกับนายเบนสมิธนั่นแหละ พยายามจะชี้แจงว่าอย่างไรตนก็ไม่ใช่กลุ่มคนเดียวกันกลุ่มพรรคพวกเดียวกันกับนายเบนสมิธนี่คือความพยายามที่นายอนุทินพยายามจะปัด สิ่งเหล่านี้ออกให้ห่างกับตัวเองซึ่งภาพที่มันปรากฏนั้น มันขัดแย้งต่อความรู้สึกสำหรับคนที่ได้เห็นใช่ไหมครับ ท่านครับ ทันทีทันใดที่มาพูดลักษณะนี้ก็แน่นอนแหละครับ มันจะเป็นการเอาดีเข้าตัวแล้วก็เอาชั่วให้พรรคเพื่อไทยอีกแล้ว พรรคเพื่อไทยไม่รอช้าตั้งโต๊ะแถลงทันที ในการนี้นำโดยนายจอมศึกสิทธิ์ศรีจอมขวัญก็คือโฆษกพรรคเพื่อไทยกับนายพายุเนื่องจำนงรองโฆษกพรรค เขาได้ตั้งโต๊ะแล้วก็พูดถึงกรณีนี้ว่า สิ่งที่นายอนุทินพยายามจะพูด เรื่องต่างๆอย่าพยายามที่จะ ปัดออกจากตัวจนเกินไป การที่หลุดออกจากรัฐบาลแพทองธารนั้นไม่ได้มีใครขับไล่หรือบีบบังคับแต่อย่างใด นั้นเป็นการถอนตัวของนายอนุทินเองโดยเฉพาะ ประเด็นหลักๆคือการทำงานไม่เป็นนะครับ เขาบอกว่า แม้กระทั่งจะให้ไปตัดน้ำตัดไฟเกี่ยวกับคอลเซ็นเตอร์ ก็รีรออยู่ไม่รู้จะทำอะไรก่อนอะไรหลังไม่รู้ติดขัดเรื่องอะไร จะให้ไปทำอะไรก็ตามแต่ เขาเห็นว่าทำงานไม่เป็นยิ่งมาเห็นในสถานการณ์ปัจจุบันนี้การที่บริหารภัยพิบัติที่เกิดอุทกภัยน้ำท่วมภาคใต้ มันก็ยิ่งเป็นการตอกย้ำ ความชัดเจนว่าการบริหารไม่เป็นทำงานไม่เป็น ทำให้นายอนุทินนั้น ตกอยู่ในสถานะแบบนี้นี่เองไม่ได้ใช่เพราะอย่างอื่น เขาพยายามที่จะบอกแบบนี้นะครับ ท่านครับเรื่องราวที่เราจะไปพูดคุยกันวันนี้มันก็มีหลากหลายสิ่งหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการที่พรรคเพื่อไทยตั้งโต๊ะ ในการแถลงเรื่องนี้โต้นายอนุทินแล้ว เขายังมีการเปิดตัวผู้สมัครสส ประมาณสี่ท่านมีจังหวัดนครปฐมกับสุพรรณบุรี สิ่งที่เป็นประเด็นน่าจับตามองก็คือมีการเปิดตัวนายประยูรอินสกุล ซึ่งเป็นอดีตปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เพิ่งจะเกษียณอายุราชการมานะครับคนนี้ เขาบอกว่ามันเป็นการหายากที่มีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ จะเข้ามา เข้าสู่สังกัดพรรคการเมืองต่างๆของพรรคเพื่อไทยก็มีตัวอย่างไม่ว่าจะเป็นท่านเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์ท่านยงยุทธวิชัยดิษฐ์ แล้วก็อาจจะมีท่านอื่นๆแต่ถ้าว่าวันนี้คุณประยูรอินสกุลได้ เปิดตัวอย่างแน่วแน่และก็ยืนหยัดที่จะต่อสู้ฟาดฟันกับบ้านใหญ่สุพรรณบุรี ท่านครับก่อนที่จะไปแตกประเด็นแล้วก็พูดถึงกรณีของช่วง สองสาม วันที่ผ่านมา มีกระแสข่าวเรื่อง ศาสตราจารย์ขออภัยครับรองศาสตราจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์ ที่บอกว่าอาจจะมาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย ซึ่งขณะนี้ล่าสุดเบื้องต้นได้มีการพูดคุยสอบถามแล้วเดี๋ยวข้อเท็จจริงเราจะพูดกันสักครู่นะครับขอพูดถึง กรณีที่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ คุณเยาวภาวงศ์สวัสดิ์เจ๊แดง ภรรยาของอดีตนายกสมชายและก็เป็นมารดาของดรเชน ท่านยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์ ได้ไปเยี่ยมดรทักษิณชินวัตรที่เรือนจำคลองเปรม ก็พูดถึงความการปฏิบัติทั่วไปนะครับของดรทักษิณไม่มีอะไรพิเศษมากมาย และผู้สื่อข่าวถามว่า กรณีที่มีข่าวมีภาพปรากฏ มีการวิพากษ์วิจารณ์ลือกันไปถึงกรณีที่ลูกชายเจ๊แดงนี้ จะมาเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยมีความเห็นอย่างไรเป็นเรื่องจริงหรือไม่ เจ๊แดงเยาวภาวงศ์สวัสดิ์ ก็ได้ตอบคำถามแบบสั้นๆกระชับกับสื่อมวลชนว่าเรื่องนี้ไม่ได้มีความเห็นแล้วก็ไม่ได้มีการชี้แนะชี้นำกับนายยศชนันลูกชาย เป็นเรื่องของ ดร ยศชนันกับพรรคเพื่อไทยที่จะตกลงคุยกันเอง เนื่องจากว่าเป็นการกระทำที่ เป็นสิทธิเสรีภาพส่วนตัวซึ่ง ดรยศชนันก็มีวุฒิภาวะมากพอที่จะตัดสินใจหรือคิดการอะไรในเรื่องเหล่านี้ นั้นก็คือไม่ได้ปฏิเสธใช่ไหมครับพี่น้อง อย่างแน่นอนหลักๆเลยก็คือ การที่เป็นสัญญาณเป็นสัญลักษณ์จากคนในบ้านชินวัตร ที่ยังส่งสัญญาณให้เราได้เห็นถึงการต่อสู้แล้วก็เจตนาอันแน่วแน่ไม่มีถอย ถ้าเกิดจะเกรงกลัวอะไรก็ตามแต่เขาจะต้องให้ข่าวในลักษณะที่ปฏิเสธ นะครับ ท่านครับ อาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์เป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานครขณะนี้ ท่านไม่ใช่คนอื่นไกลจากพรรคเพื่อไทย ท่านเคยเป็นรัฐมนตรีช่วยและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมในยุคของนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตร การที่ทำให้อาจารย์ชัชชาติมีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมาเราก็ทบทวนไปแล้วก็คงจะจำได้ว่า พยายามที่จะผลักดัน โครงการที่กู้เงิน สองจุดสอง ล้านใช่ไหมครับ ที่จะมาทำโครงการรถไฟฟ้าแต่ทว่าโดนศาลรัฐธรรมนูญตีตก ก็มีวลีกล่าวอ้างตามหลังมาในลักษณะที่ว่า ทำถนนในหมู่บ้าน ที่เป็นถนนลูกรังยังไม่หมดอย่าเพิ่งไปมีสิ่งเหล่านี้จำได้ไหมครับ แล้วก็เป็นภาพที่ อาจารย์ชัชชาติได้แสดงสัญลักษณ์เป็นรัฐมนตรีที่แข็งแกร่งที่สุด เรียกว่า เป็นคนที่มีบุคลิก มีเอกลักษณ์ส่วนตัวค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วก็มีคนรู้จักจำนวนมากให้การยอมรับ ได้สอบถามอาจารย์ชัชชาติแล้วนะครับการที่มีข่าวออกมา ว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นไปได้หรือไม่หรือเป็นเรื่องจริง ในการที่บอกว่าอาจารย์ชัชชาติจะมานั่งเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทย ในการที่จะมีการเลือกตั้งครั้งต่อไปอาจารย์ชัชชาติบอกว่า ขณะนี้ ยังไม่ได้ สรุป และก็ขณะนี้ตอนนี้นะครับยังไม่ได้ตัดสินใจ และก็ยังไม่ได้ยืนยันแบบนั้น อาจารย์ชัชชาติบอกว่าอาจารย์ชัชชาติกับพรรคเพื่อไทยไม่ได้ เป็นเรื่องที่ยากที่จะพูดคุยอะไรกันก็ตามแต่ ถามต่อว่าการที่ จะลง เป็นผู้ท้าชิงผู้ว่ากทมครั้งต่อไปอีกไหม อาจารย์ชัชชาติก็ตอบว่า ต้องดูว่า ประชาชนอยากจะให้ทำงานในส่วนไหนมากกว่า ตรงนี้ถ้าผมตีความเองผมก็ตีความว่า มันก็มีแนวโน้มที่จะเป็นไปได้ ในการที่จะมาเป็นแคนดิเดตพรรคเพื่อไทยส่วนที่ว่า มันจะเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ถูก ต้องตรงกันกับหลักและอุดมการณ์พรรคเพื่อไทยในปัจจุบันนี้หรือไม่เราจะวิเคราะห์กันต่อไปนะครับ ท่านครับ คือถ้าเป็นเมื่อก่อนใช่ครับ อาจารย์ชัชชาติผมก็ว่าเหมาะสมในการที่จะเป็นนายกของพรรคเพื่อไทย แต่ตอนนี้สนามการต่อสู้และสถานการณ์ทางการเมืองมัน เป็นภาพที่ชัดเจนว่า เป็นการ แยกแยะ เป็นการช่วงชิง อำนาจกันที่จะมาบริหารประเทศให้ไปคนละทาง ระหว่างฝ่ายประชาธิปไตยกับฝ่ายอนุรักษ์นิยม เพื่อไทยฝ่ายประชาธิปไตยก็คือจะมาจัดการ สิ่งต่างๆปราบปรามสิ่งที่ไม่ดี ในบ้านเมืองมาทำให้ประชาชนมีอยู่มีกินลืมตาอ้าปากได้ทำให้ประเทศชาติฟื้นฟู จากภาวะวิกฤตต่างๆที่พบเจอมาเช่นที่พวกเราได้เห็น ในขณะเดียวกันฝ่ายอนุรักษ์นิยมก็มีพฤติกรรมคล้ายกับว่าไม่ต้องการที่จะให้มีการพัฒนาประเทศชาติ ไม่ต้องการที่จะให้พี่น้องประชาชนได้มีอยู่มีกินไปกว่านี้ จะมองอย่างอื่นไปไม่ได้เนื่องจากว่าสิ่งดีๆที่ผ่านมาเราเห็น ในขณะที่พรรคเพื่อไทยดร.ทักษิณชินวัตรหรือนายกฝั่งประชาธิปไตยนี้ก็ดี พยายามผลักดันเป็นนโยบายหรือเป็นเรื่องราวอะไรก็ตามแต่ ที่เราเห็นว่ามันจะเกิดประโยชน์กับประชาชนและประเทศชาติ มักจะถูกขัดขวาง และสกัดทุกวิถีทางหนักเข้าถึงขนาดที่ ต้องหาเรื่องทำให้หลุดพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีใช่ไหมครับ ตรงนี้ เราก็จึงมองว่าอาจารย์ชัชชาติ จะเป็นตัวชูในการทำงานได้แต่ถ้าว่าการมาเป็นผู้นำ ในด้านของผู้นำจิตวิญญาณ ของประชาธิปไตยโดยแท้จริงมันยัง อาจจะยังไม่ถึงขั้นที่ว่า สุด ยังไม่ถึงขั้นที่ว่ามองมาแล้วเห็นภาพประชาธิปไตยทันทีใช่ไหมครับ อันนี้ก็ว่ากันไปหลากหลายนานาทัศนะของความคิดเห็นครับ ท่านครับ ทีนี้ ก็เป็นกรณีของคุณจอม ที่เป็นโฆษกเพื่อไทยเขาตั้งข้อสังเกตว่า นายอนุทินกับกลุ่มนายเบนสมิธนี้ มีอะไรที่ลึกซึ้งกันมากกว่านี้มากมายหรือไม่ สังเกตว่าพยายามที่จะปัด เรื่องราวเหล่านี้ไปโยนให้กับพรรคการเมืองอื่นโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยเลยครับ พยายามเอาภาพนี้ออกให้พ้นกับตัวเอง ตรงนี้มันก็เป็นสิ่งที่น่าจับจุดที่น่าสังเกตก็คือ เมื่อสิ่งต่างๆที่พยายามยกโยนให้คนอื่นแต่พอมันปรากฏกับตัวเองจริงๆเป็นสิ่งที่ตนเองเกี่ยวข้อง มันทำไมเป็นภาพที่น่าเชื่อมากกว่า เขาตั้งข้อสังเกตไปจนถึงฝ่ายค้ำขณะนี้ก็คือพรรคส้ม ว่า ขณะนี้ มันเป็นอย่างไร ที่ว่า ไม่มีเหตุผลที่จะอภิปรายเกิดเหตุการณ์เหล่านี้เพิ่มเติมขึ้นมาอีกขณะนี้มีเรื่องพอที่จะอภิปรายแล้วหรือยัง พรรคส้มก็ต้อง ตอบคำถามนี้กับประชาชนอย่างตรงไปตรงมาอย่างจริงใจ ว่าสิ่งที่กระทำอยู่นี้ ทุกวันนี้เป็นการแก้ต่างเป็นการแฝง ว่าตัวเองเป็นพรรคฝ่ายค้านแต่ที่จริงแล้วเป็นพรรคร่วมที่คอยหนุนอยู่ข้างนอกใช่หรือไม่ก็ว่ากันไปนะครับ ท่านครับทนายอั๋น วันนี้มีการใส่อารมณ์แล้วก็แสดงอาการที่ ไม่พอใจให้เห็นอย่างชัดเจนว่าการไปติดตามเรื่องราวของการที่ มีการฟ้องร้องไปแจ้งความดำเนินคดีเอาผิดกับกลุ่มบุคคลที่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับกระบวนการโกงสว มันเป็นภาพลักษณะที่ว่าคดีความเหล่านี้จากที่จะเดินไปอย่างต่อเนื่องและเอาผู้กระทำผิดมาลงโทษ ในสมัยรัฐบาลพรรคเพื่อไทย ตั้งแต่พ้นวาระนั้น มีรัฐบาลอนุทินนี้ขึ้นมาบริหาร ทนายอันบอกว่าขณะนี้ทราบมาล่าสุดว่าได้พยายามที่จะ ล้มคดีนี้ให้จงได้จะให้คดีนี้หายไปจากสารระบบ ซึ่งก่อนหน้านี้เห็นว่าจะมีการดำเนินคดีกับประมาณแปดคน ที่เป็นบุคคลมีชื่อเสียงเป็นตัวหลักๆในคดีนี้ ล่าสุดเขาบอกว่ามันจะถึงขั้นที่ว่า ไม่สามารถที่จะเดินหน้าต่อได้เลยไม่ทราบว่าจะเป็นวิธีใด ทนายอั๋นจึงได้มาเปิดเส้นทางการเงิน มาเปิด สิ่งที่เป็นหลักฐานเบื้องต้นที่มีอยู่แต่ก็ใช้เป็นตัวย่อหรือว่าเซ็นเซอร์ในส่วนที่จะไปชี้ชัดในตัวบุคคลนั้นๆท่านครับ นี่ก็คือส่วนหนึ่งที่ พฤติกรรมของบุคคลกลุ่มที่เป็นรัฐบาลกลุ่มนี้ กลัวในการที่จะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจจากพรรคเพื่อไทย ก็ลองคิดดูทนายอั๋นมีสิ่งเหล่านี้มากมายแล้วพรรคเพื่อไทยที่เคยเป็นรัฐบาลและดำเนินคดีความกับกลุ่มบุคคลกลุ่มนี้จะมีอะไรมากมายขนาดไหนนี่แหละครับสิ่งที่ผมยกพูดตลอดมาก็ได้เอามาพูดกันและจับตามองกระบวนการยุติธรรม สิ่งที่เรียกว่า ยุติธรรมที่มีเจ้าของ จะถูกนำไปใช้งานแต่ละคน ไม่เหมือนกันหรือไม่เราก็ต้องดูตรงนี้นะครับน่าเป็นห่วงประเทศชาติ ท่านครับส่วนเรื่องที่ว่าการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ ที่จะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้ หากว่าพรรคเพื่อไทยจะยื่นทันทีหรือว่ายังไม่ยื่นหรือว่าจะไปยื่นตอนไหนก็ตามแต่ ผมก็มีความคิดเห็นส่วนตัวว่า เป็นเรื่องที่ควรจะปล่อยให้พรรคเพื่อไทยพิจารณาในการที่จะตัดสินใจเรื่องราวเหล่านี้ เนื่องจากว่าการที่จะยื่นทันทีหรือไม่ยื่นมันก็จะมีเหตุผลของมันอยู่ในตัวตรงนั้น การที่ไม่ยื่นก็อาจจะเป็นการปล่อยให้กลุ่มบุคคลนี้หลายๆกลุ่ม ได้เปิดเผยได้แสดงตัว ให้ประชาชนได้เห็นธาตุแท้ ได้เห็นความเป็นจริงที่มากขึ้นกว่านี้ก็เป็นไปได้ ซึ่งก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นวิธีเดียวที่พรรคเพื่อไทยสามารถที่จะทำได้ในการใช้ สิ่งนี้เป็นการชี้ให้พี่น้องประชาชนได้เห็น ไม่มีวิธีอื่นครับ ถ้าเกิดเป็นฝ่ายรัฐบาลก็ใช่ครับหากต้องการที่จะรีบยุบสภา หรือรีบลาออกอะไรก็ตามแต่เพราะเขามีพลพรรคในด้านการบริหารบ้านเมืองไม่ว่าจะเป็นฝ่ายข้าราชการ ทุกด้านทุกตำแหน่งทุกระดับ เขาสามารถที่จะ มีความพร้อมมีความ ที่เรียกว่ามีบุคลากรที่จะ จัดการในการเลือกตั้งได้ทันทีใช่ไหมครับ ตรงนี้มันก็ น่าจะเป็นเรื่องที่ปล่อยให้พรรคเพื่อไทยพิจารณา พวกเราก็ดูไปตามนี้เพราะว่า อย่างน้อยๆพรรคเพื่อไทยก็ไม่ได้เคยทำอะไรให้พวกเราเสียใจใช่ไหมครับ ไม่เคยทำอะไรที่ทำให้พวกเราคิดว่ามันเป็นการกระทำที่ย้อนแย้งต่อกระบวนการประชาธิปไตยระบบรัฐสภาหรือว่าย้อนแย้งต่อสิ่งที่กระทำแล้วเป็นตรงกันข้ามกับผลประโยชน์ของพ่อแม่พี่น้องประชาชน ท่านครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นสิ่งต่างๆที่เป็นกระแส ที่เป็น ตั้งคำถามมีผู้คนใช้ในการยกขึ้นมาพูดคุยกัน เราสามารถดำเนินการไปค้นหาข้อเท็จจริงอะไรได้บ้างก็จะนำมารายงานเช่นนี้ ขอให้ท่านช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ เสพข่าวสารอย่างมีสติในยุคที่ข่าวปลอมแพร่หลายมากกว่าข่าวจริงขอบคุณสำหรับทุกการรับชม K News ขวัญตาเสพข่าวโดยผมเกียรติศักดิ์ขอบพระคุณมากครับ
ของประชาชนโดยประชาชนเพื่อประชาชน ประชาธิปไตยเริ่มต้น ประชาชนนั้นต้องเป็นใหญ่ นี่คือความหมายสูงค่าประชาธิปไตย อุดมการณ์ทุกคน จำได้ ประชาธิปไตยประชาชน ของมวลประชาโดยมวลประชาเพื่อมวลประชา ประชาธิปไตยก้าวหน้า มวลประชาเป็นคนเริ่มต้น หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงร้อยเรียงเสียงประชาชน ประชาธิปไตยเข้มข้นเพื่อประชาชนประชาธิปไตย มีประชาชนเปรียบเหมือนมีทุกสิ่งทุกอย่างประชาชนคือศูนย์กลางผู้สร้างเส้นทางสว่างไสวัย สิทธิเสรีพลาดอนและความเป็นไทย มีอยู่ในประชาธิปไตยทุกคนมีได้มีชัยด้วยกัน ของคนทุกคนโดยคนทุกคนเพื่อทุกชั้นชน ประชาธิปไตยตั้งตน ให้คนทุกคนไม่มีกีดกัน หญิงหรือชายรวยหรือจนก็คนเหมือนกัน ไม่มีใครใหญ่กว่านั้น เพราะเราเหมือนกันคือประชาชน มีประชาชนเปรียบเหมือนมีทุกสิ่งทุกอย่างประชาชนคือศูนย์กลางผู้สร้างเส้นทางสว่างไสวัย สิทธิเสรีพลาดอนและความเป็นไทย มีอยู่ในประชาธิปไตยทุกคนมีได้มีชัยด้วยกัน ของคนทุกคนโดยคนทุกคนเพื่อทุกชั้นชน ประชาธิปไตยตั้งตน ให้คนทุกคนไม่มีกีดกัน หญิงหรือชายรวยหรือจนก็คนเหมือนกัน ไม่มีใครใหญ่กว่านั้น เพราะเราเหมือนกันคือประชาชน